สร้างเกราะป้องกันภัย หรือป้องกันกลัว ถาม การแผ่แสงจำเป็นต้องมีการสร้างเกราะป้องกันด้วยไหมคะ ตอบ จะมีเกราะป้องกันหรือไม่ก็ได้ครับ หากเราแจ้งจิตด้วยความเป็น GoD ในตัวเราเองแล้ว จักรวาลทั้งปวง ทั้งมืดสว่างก็คือสวนหลังบ้านของเราเอง เราไม่อาจกลัววิตกกับสวนหลังบ้านตนเองได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ความกลัวเกิดจาก อิมแพลนท์ ที่มีเฉพาะในโลก นอกโลกจักรวาลดวงดาวพุทธเกษตรอื่นหากมีพลังงานลบความกลัวไม่ เพราะความกลัวของมันไม่เคยมีอยู่จริงๆนะสิ เขาเกิดจากจิตเราเองล้วนๆ การสร้างเกราะ ก็เป็นเพียงป้องกันไม่ให้เราเกิดความกลัวในหลายระดับเท่านั้นเอง กลัวนิดแสดงว่ายังมีเศษแห่งอิมแพลนท์นิดๆ ดูว่าเรายังมีเศษเยื่อใยแห่งความกลัวอยู่ไหม ก็ดูได้จากเราสร้างเกราะป้องกันเยอะเพียงใด เมคาบา กำแพงแก้ว เจ็ดแปดเก้า ชั้น แสงสีม่วง เขียว น้ำเงินคราม สาระสารพัด ยิ่งเกราะหนาเท่าใด จิตกลัวของเราเองก็จะหนาเพียงเท่านั้นนั่นเอง ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ สวัสดีครับ